ครับพี่
พี่ก๊อฟ พี่จะซื้อทำไมเดี๋ยวฉันขอเจ๊เขาแถมให้ นี่เจ๊ไหนๆก็ซื้อตั้งเยอะแล้วว่ะแถมให้ฉันสักมัดแล้วกันเนาะอันเนี้ย
โอ้ยของซื้อของขายมาขอแถมฟรีอะไรล่ะ
น่าเจ๊ฉันมาซื้อตั้งบ่อยออก
ฉันเห็นว่าเป็นลูกค้าประจำนะแต่ไม่ใช่มาขอแถมอย่างนี้บ่อยล่ะฉันขาดทุนพอดี105
เท่าไหร่อ่ะเจ๊
บาทโอนเลย
โอ้ย100 เดียวนะคนกันเองเนาะ
ยังให้ลดราคาอีก
นี่ 100 เดียวนะเจ๊นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาซื้อใหม่
โอ้ยเอาไป
น่ารักเดี๋ยวสแกนเลย
อ่ะหัวก็ดูรวยนะดูสิ ขอแถม
อ่ะเรียบร้อยแล้วเจ๊นะ
จ้ะ ต้องมาบ่อยนะจะขาดทุน
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ
เฮ้ยเอาเลยเต็มที่เนี่ยซื้อมาของดีๆทั้งนั้นลุยกินเลยมาอร่อยปะ มิ้นอร่อยนะอ่ะเนี่ย ส้มเนี่ย หวานมาก ซื้อมาจากจีนโคตรแพงมิ้นลองชิมดูดิ ทำไมไม่เอาเนี่ยมันของดีนะเนี่ยเฮ้ย นี่วะเอาปะ ทำไมทำหน้างั้นวะ ยังไม่เอาเหรอทำไมไม่มีใครกินเลยวะ อ้าว <laughs> เสียนี่หว่า เฮ้ยเอากินกินกินอย่างอื่นอย่างอื่น
พี่ก๊อฟ จะทิ้งส้มทำไมอ่ะมันยังกินได้อยู่เลยอ่ะ
นี่ เสียแล้วก็ทิ้งไปดิ เสียก็ซื้อใหม่ก็ได้ จะไปสนใจอะไรล่ะ และอีกอย่างนะ เงินเดือนที่ผมให้เนี่ย ตั้ง10,000เลยนะ ต่อเดือนอ่ะคุณเอาไปใช้อะไรหมด น่าจริง เฮ้ย รีแลกซ์ อย่าไปสนใจอ้าวอันนี้หมดแล้วนี่ ทิ้งไปก่อน เอออันนี้ยังเหลืออยู่อันนี้เหลือปะ มิ้นกินยัง ต่อรอ ไม่ต้องสนไม่ต้องสน ชอบเก็บนะไม่ใช่เหรอเอาดิเนี่ย เหลือเยอะเลยเนี่ย แกะให้หมดด้วย เฮ้ย เป็นไงอร่อยปะ บอกไปแล้วไปเหมามาจริงๆ โคตรอร่อย นี่ดีนะ เออวะดีดี บอกแล้ว แม่ แล้วทำไมวันนี้แม่ต้องมาตลาดเองด้วยเนี่ย
ก็แม่อยากจะพาก๊อฟมาดูไง ว่าของอร่อยๆที่ก๊อฟชอบกินน่ะเดี๋ยวนี้ในตลาดเขาซื้อขายกันยังไง อ่ะอันเนี้ยเงิน10,000ที่ก๊อฟให้ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านน่ะเดี๋ยววันนี้ก๊อฟเอาไปจัดการเองเลยนะ
อ่า
เออ แล้วเมื่อเช้า แม่จ่ายค่าไฟที่บ้านไป2,000 มะม่วงเจ้านี้น่ากินมากเลยอ่ะลูกใหญ่มากเลย อุ้ยเอานี้ดีกว่าอันนี้น่าจะอร่อย เอาเขียวเสวย10 โลค่ะ
แม่ ผลไม้นี่ต้องซื้อทุกวันแล้วก็ซื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอา นี่แกคิดว่าผลไม้ที่แกกินอยู่ทุกวันเนี่ยมันร่วงลงมาจากฟ้าเองหรือไง เราก็ต้องมาซื้อที่ตลาดแบบนี้ล่ะ10 โลนะจ๊ะ10 โล400ใช่ไหมคะแม่400นะจ่ายด้วย
เท่าไหร่ครับพี่
300 บาทครับ
300
ขอบคุณมากครับ
เท่าไหร่ครับพี่
450จ้ะ
ฮะ เป็ดตัวแค่เนี้ย450เลยเหรอพี่
ก็ใช่อะสิเจ้านี้เขาอร่อย
นี่ครับ
ขนมปังเอาขนมปังด้วย
เอ้ย แม่ พอยังเนี่ยวันเนี้ย จ่ายไป1,000 กว่าบาทแล้วนะ
ที่ซื้อไปวันนี้ มันกินได้แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละ ปกติค่าอาหารบ้านเราอะเดือนหนึ่งตั้งเกือบ 5,000 บาท ไหนจะค่าไฟค่าน้ำค่าเน็ตค่าน้ำมันรถอีก
คือไม่ใช่อะไรที่ถามเนี่ยคือถ้าแม่ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยผมจะได้กลับไปเอาของที่ซื้อไว้ตะกี้ไง
ทีนี้รู้หรือยังล่ะว่าเงินเดือนที่แกให้เมียแกใช้อ่ะเดือนเดือนหนึ่งมันหายไปไหนหมด
แต่แม่ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนออกเองหมดเลยนะ มันเกินไปเปล่า และอีกอย่างอ่ะพอสเขามีตังค์อ่ะ แม่ดูดิครั้งก่อนอ่ะค่าเทอมลูกอ่ะพอสยังเป็นคนจ่ายเลย
ไอ้พรมันจะไปมีเงินได้ยังไงเงินที่มีก็เกิดจากการประหยัดอดออมทั้งนั้นแหละ ตอนนั้นเงินเดือนแกน้อยมันก็ไม่กล้าขอเพิ่ม พอสอ่ะมันไม่ได้อยากจะประหยัดขนาดนั้นหรอกนะ แต่มันจำเป็นอ่ะ
อ๋อ
โอ๊ย
แม่ แม่ ตกท่อทำไมเรา ฮึ
แม่คะแม่เป็นไรไหมคะ อ่ะพี่ก๊อฟในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่100,000พี่เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่นะ
พอด
รับไว้เถอะเงินเนี้ยฉันตั้งใจเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินอ่ะพี่เอาไปจ่ายให้แม่เถอะนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่แค่แขนหัก แล้วก็ข้อเท้าแพลงเอง ไม่ต้องใช้เงินรักษามากมายขนาดนั้น
พอด พี่ขอโทษนะ ที่ผ่านมา พี่เป็นสามีที่ไม่เอาไหนเลยจริงๆอะ แต่ต่อจากเนี้ยไปอะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่หามาได้อะ พี่จะให้พอสเป็นคนเก็บแล้วก็ดูแลหมดเลยนะ